สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าได้พาท่านผู้ชมเบิ้งตลาดงัวควายตลาดดั้งเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้พามาที่ตลาดนัดโคกระบือของกำนันแสงทองนะครับอยู่ห่างจากตลาดดั้งเดิมประมาณจาก ไม่ถึงกิโลหรอกครับ เดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ้งงัวของ ในห้อยจากบัวใหญ่เลยครับพ่อซู ได้ทนมื้อนี้ออกทุนเหลืองกับขาว
ลาเขาบอก
เป็นสาวน้อยทั้งสองพ่อซูสองตัวนี้มื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
12,500
มอง500นี่เป็นหมองต้อหรอกครับกันบ่ไก่เราส่งให้มาหนุ่มขอเบอร์นะครับมา เบอร์โทรศัพท์
098
098
800 5378
เพื่อพี่น้องได้ไปเล่นค่อยโทรหาเบอร์นี้เลยครับเรียกพ่อซูจากบัวใหญ่
พ่อได้ยังมา
ห้อยเมียเราได้ไอ้หนุ่มน้อย
ผู้บ่าวด้วยนะครับ
ผู้บ่าวหนุ่มน้อยหล่อๆมาหนึ่งหนุ่ม
แล้ว
บ้านบ้านเนาะ บ้านบ้าน กาเนื้อหนังพอแสดงเราอยู่ เท่าไหร่นะครับ
ห้องไว้8,500ครับ
8,500นะครับ
ตัวได้อีกน้อยอยู่
บ่ไก่เราส่งให้เลยครับได้จาก20-30 กิโลมาห้อยเมียเอาเบอร์โทรศัพท์มาครับมา
ครับเบอร์ก็0983460287ครับ
ห้อยแมวจากบ้านเมืองน้อยเนาะ
ได้วะ0983460287ครับ
85นะครับเราห้อง 8,500โอ้ใส่เมายังหล่อบ่ดอนนี่ไหม
แต่อยู่นี่ก็ยังขายถูกกว่านี้อยู่คันอยู่นี่นั่นราคาห้อง เครื่องหนังดีนะ
อันนี้บักหลาน้อยของห้อยแมวเลยครับนะ
นี่
ไอ้หนุ่มน้อยเรามาจากแก้งข้อด้วยครับเนี่ยเรามาเที่ยวอำเภอคอนสวรรค์
ไป
พี่น้องกำลังต่ออยู่
ผมซื้อน้ำตะท้องดิ
เราเปิดไป4,000เราเปิด4,000เอาเบอร์มาก่อนครับมาเลยจะบอกกับเรา
098
ครับ
657 1492
พอวันจากแก้งข้อ
ครับผม
เราห้อง4,000แต่ว่า ไทยบ้านพี่น้องไทยบ้านเอา43พี่น้องกำลังต่อเราอยู่
43
ไอ้รอด
พ่อปึ้งสวัสดีครับพ่อปึ้ง
ปึ้งปึ้งครับ
พ่อปึ้ง
ครับ
หรือว่าพ่อห้อยสมส่วน
บุญส่วน
อ๋อบุญส่วน โอ้ยเราซื้อมวนเราบ่ได้เนาะซื้อแท้เราซื้อมวน ได้สาวน้อยมาหนึ่งตัวเอาคือส่งขอท้าเท่าไหร่ยีหลาเนี่ยเหรอ
ว่า 7,500 นะครับ7,500ต่อกันได้
เขาแดงจังเดียว 7,500ต่อได้หลายเนาะ
ครับ
ต่อได้เบิดมือพร้อม
ต่อได้เบิดมือนี้ก็ได้
เป็นสาวน้อยเพื่อพี่น้องเอาไปเลี้ยง
ครับโอ้เลี้ยงง่ายโพด
พ่อปึ้งมาเอาเบอร์มา
093 428 3053
ต่อได้หลายนะครับเนาะ
ครับ
20-30 กิโลเราส่งให้ได้เลยครับเด้อ75ครับ เนื้อหนังก็ทาด้วยละเด้อ ห้อยสวิตจากแก้งสนามนางได้มาสองสาวกับหนึ่งหนุ่มบักลานี่หนุ่มมันบ่อยครับเนี่ยเนาะบักลานี่คือที่เป็นหนุ่ม
ครับ
เท่าไหร่ครับห้อยบักลาน่ะ
ห้องไว้ตัวละ6,500นะครับ
ท่อกันหมดเลย
ต่อกันเบิดเลย
6,500เลยครับ 3ตัวถ้าพี่น้องยก3นี่ก็ลดให้หลายอยู่นะครับที่นี่ผมจะถามด้วยตำหนิกี่คนได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ตำหนิกี่คน
บ่มีตำหนิเลยครับ
รับประกันน้อยเนาะ
ครับตำหนิแต่ว่าจ้อยเนี่ยเลี้ยงใส่หยาว
ไปถึงหญ้าถึงยังก็ได้อ้วนหรอกครับนะ
ครับ
ห้อยสวิตขอเบอร์ครับ
094 371 9150
รายละ 6,500 เลยครับเด้อ500นี่คือที่มันหมุนต่ออยู่ดอกนะ
บางตอนนะครับ
ท่านยก3ก็ลดให้หลายอยู่ครับ
ครับ
เรารับประกันพร้อม ห้อยสวิตขอบคุณอะไรมันๆนะครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณอะไร กีฬาตัวลิฟกระบะนี่เครื่องผ้าตัวกลางเครื่องดำ อันนี้บักลาน้อย เสียยาจากหนองบัวขาวได้มาเมื่อนี้อันนี้เป็นอะไรนะเดียวหรือว่า
ครับ ครับแม่ลูกครับ
ออกแม่ลูก
มันหนึ่งทับพอดี
แม่ในหัวรุ่นสีขาวยังดี ลูกเป็นสีแดง
มีหอดใบเพชร
จากตัวแล้วเนาะเสียยาพาลูก
ที่บ่สามแล้วหรือครับ
ท้องตัวนี้ได้ครับ
ท้องบ่ทันได้ทับครับ
หัวในทับท้องว่างอยู่เนาะ
ครับท้องว่างอยู่
ร้อยใส่ห้าบินฮอดบ่
150ครับหอดอยู่150อยู่
ยกคูเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับยกกู
เท่าไหร่ครับเสียยา
ห้องไว้25,000ครับ
25,000ต่อได้เลยครับเด้อว่าไก่ส่งให้พร้อม
ครับต่อได้
ลูก
โลกมันทับพ่อบ้านเนี่ยมันไปเลี้ยงน้ำกันแล้วมันทับในฝูง
มาเสียยาเอาเบอร์มาก่อน
ครับ0879626548ครับ
เสียยาหนองบัวขาวเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็ต้องหาเราเสียยามันหมันนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เพื่อพี่น้องได้งูใหญ่ไปเลี้ยง
จะเลี้ยงอยู่ดอก มา20,000กว่ามาแต่เมียจังจี้ก็20,000กว่าแล้ว
เนาะ
แม่น
ลูกผู้ ทับพ่อบ้านๆเลยเนาะ
หัวฝูง ครับผมปล่อยเลี้ยง
แต่ว่าแม่เป็นงัวใหญ่เลยครับเนี่ยห่างเหิงดีของเราอยู่
ก่อนนั้นโอ้สดครับดีอยู่
พี่น้องก็เบิ่งงัวงามของเสียเหลือมครับฟาดทกเสียเหลือมไม่หนุ่มนี่มั้ยคือพูดให้นี่ไหม ใส่หูแล้วบักลานเนี่ยครับนะ จากเดือนแล้วครับเสียเหลือมบักลานะ
2 ปีครับ
ไข่คู่ไข่ดำพร้อมเท่าไหร่ครับเสียเหลือม
26,000
26,000หนังดำนี้ได้ครับ
ดำ23,500เป็น13,500
อ๋อนี่บักลานี่เป็นสีเป็นงัวเนื้อ ที่นี่เป็นงัวเลี้ยง งัวเลี้ยง สี่ตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงเหมือนบ่ครับ
ตัวนี้เป็นว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ย
เสียเหลือมตัวนี้ตัวเนี่ยนะ ตัวก้มหัวอยู่นะครับแดงๆนะ
ตัวนี้
หัวสาวดิ
ว่าสาวครับ
ใกล้ได้ขึ้นแล้วบ่ครับ
ยังงอน้อยๆอยู่
เท่าใดเสียเหลือมตัวก้มอยู่หัวอยู่นะ
18,000
18,000อีหลานี่ได้เห็นแต่ท้ายนี่ได้แดงๆ 12,000อันนี้ก็หัวสาว หัวสาว นี่เลยครับตอนนี้18,000นี่ โผล่มาแล้วครับตั้งขาวได้เสียเหลือม
ตัวขาว24,000
ตัวออกนางเหลืองฟังท้ายกระบะครับ
ตัวพุ่น18,000
ตอนนี้มาหลายตัวอยู่เดี๋ยวผมได้เก็บรายละเอียดเสียเหลือมขอเบอร์ก่อนครับมา
081
081
093
ครับ
9892
พี่น้องมักจะได้ใครโทรหาเสียเหลือมเลยครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อเสียเหลือมมีประวัติบ่ไอ้หนุ่มนะ
ตัวไหน
ครับไอ้หนุ่มตัว
มันบ่รู้หรอกครับซื้อมา
อ๋อ
คือกันแต่ว่ามันทับได้รู้แต่ว่ามันทับได้ล่ะ
แต่ว่าแต่ละตัวก็ราคาดีของเราอยู่ครับต่อเราเลยครับนะ
มันทับมา 3-4 ตัว
ล่าสาวๆนี่เนื้อหนังดีเนาะเสียลืมเนาะ เนื้อหนังดีอีนางเขานี่ก็เนื้อหนังดี ส่วนนี้สายหูด้วยครับเนี่ยหนังขาวนะหัวใหญ่แล้ว แล้วก็ไอ้หนุ่มนี่ก็สายหู
ตัวเนี้ย คุณ2500ให้รถครับให้รถให้ก็ได้ให้รถขายรถอะไรครับนี่ ผมเอามัดเชือกไว้ให้มันเป็นเชือก มัดไว้